เนี่ยเขามาถ่ายกันตรงนี้นะพี่ไม่มีคนอ่ะ
อืม
หนีหนี ลื่นลื่นลื่น ลื่นนะ
หืม
ลื่นอยู่นะตรงนั้นมีปลาตัวใหญ่ ลื่นลื่น
โหมีปลาด้วยนี่ โอ้น้ำใสวิ่ง
ไอพี่จับมือหนูเลยไอ้นั่นจะลื่นไหม
ลื่นอ่ะมา
ว้ายเนี่ยเหยียบไปลื่นหมดเลย
น้องจะลงตรงไหน
อยากลงเนี่ยให้พี่ถ่ายรูป
อ่า อ่ะ
ลงได้ไหมโย
ลงได้น้องค่อยๆเหยียบนี่ ค่อยๆค่อยๆอ่ะค่อยๆเอา เท้าไปเหย่ตรงนั้นไป ลื่นไหม
ลื่น
ลื่นระวังหน่อย ยืนได้ไหม
เอาเอาท่านี้แล้วกัน
ท่านี้อ่ะ
เอาท่านี้แล้วกัน
โอเคเดี๋ยวต่อยก่อน
ไปดูตาน้ำนะตาน้ำนี่เป็นตาน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำ
โอ้ตาน้ำตาน้ำ ไปดูไหม
พี่ถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูครับอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อครับ
ตักล้างหน้าได้ขอพรได้
อืม เดี๋ยวจะไปพายเรือเลยนี่
ไม่ไปดูก่อนก็ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
ไปดูเสร็จแล้วก็ไป
ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว พาขึ้น
ขึ้นฟรีๆเลย
อืม อ๋อครับ
พี่ไปดูตาน้ำเสร็จพี่ก็ไปพายเรือได้
ได้ เดี๋ยวค่อยไปน้อง
มีไกด์ด้วย
ไม่เผื่อพี่รีบ
นี่เลย
อ๋อ
เลย
เดี๋ยวเดินดูทางนู้นก่อน
อันนี้ฝั่งพายเรืออันนี้ฝั่งดูตาน้ำ
อ๋อ
ซ้ายถือไว้อยู่
ไหน เดี๋ยวเดินดูทางนู้นก่อน โอ้โหสะอาดโดยแท้ ใช่น้ำวิงวิง
พูดถึงนะที่เนี่ยเขากั้น
เนี่ย
เอา กระสอบทรายกั้นตรงนู้นเขาไม่ได้กั้น
อืม
ดี ไม่ไม่เข้ามา แต่เราฝรั่ง
อืม
เนี่ยที่อันนี้คือโซนท่าหลวงอ่ะ
อ๋อ อะไรนะข้าหลวง อืม อืม <laughs> แม่มันก็ใส่ได้ใจจริงๆนะ ถึงนี่ พี่ชอบน้ำไหลๆอย่างนี้ ตรงตำแหน่งตรง <coughs> ตรงโน้นเขา ที่พายเรือนี่เดินไปตรงนี้ก็ได้มั้งพายเรือ
ได้
ถูกไหม โหนี่มีปลามีปลา มีปลา แล้วก็น้ำก็จะโอ้โหแบบเนาะ แหมมันก็อุตส่าห์ใส่ได้เนาะ
อืม
ถ้ามันเป็นพื้นทรายอ่ะคือแบบ เล่นเล่นเออเล่นเท่าไหร่มันก็ไม่ไม่
ให้มันไม่แหยง เอาไปเราเดินไปตรงนี้ค่ะเดินไป
ไม่ขุ่น